สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สาม กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็สายๆมาพบกันฮานอยนะครับ มีจะลงแนวทางให้คอฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ก็วันเสาร์นะครับเนาะ บางคนก็เป็นพักผ่อนบางใครหลายคนบางคนก็ยังทำงานนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิป พานนท์มาเที่ยวป้อมพระจุลเหมือนเดิมนะครับเนาะ มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิม วิ่งเล่นออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะอากาศดีมากนะครับ บ่าวสารคามชอบแนวๆนี้ครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับอยู่บ้านก็ เล่นแต่มือถือดูแต่เกมนะเล่นแต่เกมนะครับก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับวิ่งเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์ สนุกสนานกันไปนะครับเนาะก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางก็ได้ในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิม แนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดขะเข้ากันไปนะครับ วันนี้มีโชคก็ปังๆครับเนาะวันนี้ไม่มีโชคก็วันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม สำหรับคอฮานอยนะครับ ก็ส่วนใครที่สั่งน้ำมันนวดสมุนไพรก็กำลังทยอยส่งนะครับเนาะ บางทีอาจจะช้ามั่ง กำลังทยอยส่งนะครับก็ขายเหมือนเดิมนะครับใครยังถามมาว่าขายอยู่ไหมขายเหมือนเดิม คนก็หลังไมค์มาเรื่อยนะครับเนาะ เห็นช่วงนี้ไม่ค่อยลงในคลิปทุกแต่ก่อนลงทุกคลิปเลยครับเนาะลงทุกคลิปเลย ช่วงหลังๆก็เลยไม่ค่อยลงนะครับเนาะเพราะว่าลง เอฟ ซี ก็เก่าๆนะครับเนาะคนเดิมๆมีเพิ่มมานิดหน่อยนะครับเนาะก็ลงปะปลายนะครับแต่ก่อนลงประจำเลย เอฟ ซี เก่าๆน่าจะจำได้นะครับเนาะ แต่มีใครหลุดเข้ามาใหม่ๆก็ถ้าไม่เห็นก็ขายเหมือนเดิมนะครับน้ำมันนวดสมุนไพร แก้ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่แก้นิ้วล็อกนะครับลงเหมือนเดิม ขายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ส่งไปหลายคนนะครับ สามสี่ คนนะครับเนาะก็รอรับได้เลยนะครับ ก็มาที่เนี่ยผลฮานอยเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานฮานอย เริ่มที่รอบ ห้าโมงก่อนนะครับห้าโมง ห้าโมงสองตัวล่างสองเจ็ด สามตัวบนก็แปดหนึ่งแปดนะครับสองเจ็ดกับแปดหนึ่งแปด สองเจ็ดไม่มีนะครับเจ็ดไม่มีสักตัวเลย แปดหนึ่งแปด แปดก็ไม่มีสักตัวนะครับห่างไกลความเจริญมาก เมื่อวานนะครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบหกโมงนะครับรอบหกโมง สองตัวล่างก็เจ็ดหก สามตัวบนก็หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดหกก็หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดไม่มีสักตัวนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากไม่มีลุ้นเลยนะครับเนาะ ไม่มีลุ้นเลยไม่ได้เฉียดได้อะไรเลยนะครับเนาะ เมื่อวาน ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งหรือรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ ทุ่มหนึ่งก็สองตัวล่างก็เก้าหก สามตัวบนก็ห้าสองศูนย์ เก้าหกกับห้าสองศูนย์ เสียดายนะครับเนาะ เก้าหก ของเราเป็นเก้าห้านะครับ เสียดาย มาถูกหลักครับเนาะ เราเน้นเด่นเก้า พี่เข้ามาเก้าหกซะ ของเราเก้าห้าขาดไปแต้มหนึ่งนะครับ สามตัวบนก็ห้าสองศูนย์ ก็ได้ไปเลขหนึ่งนะครับเนาะ สองศูนย์ ถ้าเป็นห้าสามศูนย์เต็มเต็มนะครับเนาะ สามตัวแตกเลย พี่เขาเป็นห้าสองศูนย์นะครับ ก็ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะ ใครตามถึงก็ มันจะได้ทุนคืนนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับสำหรับคอฮานอย วันนี้วันเสาร์นะครับเนาะ หลายคนพูดว่า ฮานอยถ้า วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดชอบเด้งประมาณนี้ สรุปแล้วก็เด้งจริงนะครับเนาะ ขนาดไม่หยุดก็ยังเด้งเลยนะครับเนาะ <laughs> ไม่หยุดก็เด้งวันหยุดก็เด้งนะครับเนาะ เด้งดีครับ เด้งดีสำหรับฮานอยนะครับ ก็วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับ ใครสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมสำหรับฮานอยวันที่สามนะครับเนาะ วันที่สามวันนี้เด่นหกเด่นสามนะครับ เด่นหกเด่นสาม จับคู่ สองหนึ่งสองห้า สามหนึ่งสามสอง สามห้า หกสอง หกสามหกห้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้นะครับก็ให้เน้นไปที่หกสองหกสาม สามสอง หกสามหกสองสามสองนะครับ เน้นให้สามคู่ ก็ มาที่ชุดสามตัวนะครับ ทีนี้ ชุดสามตัว มีให้ลุ้นสี่ชุดนะครับ ชุดสามตัว มีห้าหกสอง ห้าหกสาม ห้าสามสอง แล้วก็ห้าสองหนึ่งนะครับ สี่ชุดเมื่อวานออกห้าสองศูนย์นะครับเนาะเสียดาย ห้าสามศูนย์หน่อยก็ไม่ได้นะครับเมื่อวาน วันนี้ก็ห้าอีกเหมือนเดิมนะครับห้าหกสอง ห้าหกสาม ห้าสามสองห้าสองหนึ่ง เน้นไปที่สองชุดบนนะครับเน้นหนักๆเลยห้าสอง ห้าหกสองห้าหกสาม แล้วก็ห้าสามสองตามลำดับนะครับครบถ้วนนะครับเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับใครชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดเลยใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดคะเข้ากันไปเหมือนเดิม เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ คาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับเนาะคาดคะเนผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่เหมือนเดิม สำหรับคอฮานอยนะครับ นอกจากแนวทางของบ่าวสารคามแล้วยังมีแนวทางของเซียนทวีควบคู่กันไปนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ลงในคลิปนะครับ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะสำหรับคอฮานอยนะครับ ไลน์ไปขอส่วนตัวกับเซียนทวีได้เลยเบอร์ที่เคยบอกไว้ครับเนาะเบอร์ ของเซียนทวี เดี๋ยวทวนให้ครั้งหนึ่งนะครับเนาะทวนให้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับคอฮานอยนะครับจัดไปเลย แนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับ มีให้ทุกวันนะครับแต่ว่าต้องไลน์ไปขอเองนะครับเนาะ เบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก เบอร์ไลน์นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ทวีนะครับ T A V E E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับมีเงื่อนไขอะไรก็ถามเซียนเขาดูนะครับเนาะ ว่าอะไรยังไง แนวทางดีๆแม่นๆมาฝากนะครับเนาะ นอกจากมีของบ่าวสารคามมีของเซียนทวีดูควบคู่กันไปนะครับ ชอบของคนไหนก็จัดได้เลยนะครับเนาะจัดได้เลย ชอบของเซียนทวีก็ลุยเลยนะครับชอบของบ่าวสารคามก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับดูลงให้ทุกวันนะครับเนาะ มีเวลาก็อัดคลิปลงให้นะครับแต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปก็จะลงในช่องชุมชนให้ก็ ใน YouTube นี่แหละครับก็เลื่อนดูบ่อยๆเอาเดี๋ยวก็เจอเองนะครับเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเอง สำหรับถ้าวันไหนไม่มีเวลานะครับเนาะก็ประมาณนี้ ส่วนใครมีไลน์ขอส่วนตัวก็ไลน์มาได้เลยนะครับเนาะไลน์มาได้เลยถ้าบ่ายสองครึ่งบ่ายสามแล้วไม่เห็นผมลงคลิปนะครับ เลื่อนหายังไงก็ไม่เจอนะครับก็ไลน์มาขอได้นะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยคนที่ชอบนะครับ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ